สวัสดีครับ ดูดีๆมีสาระกลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกคลิปหนึ่งครับผมวันสบายๆครับครับ ดูอย่างข้างหลังครับ วัด พระรามครับ แม่นครับเดี๋ยวนี้เขาอยู่งาน สี่วัด 1วัง วันแรกที่เขาจะมาครับผมพามาครับผม วัดพระรามข้างหลังครับ กำลังแบบว่าดูจากนาฬิกาครับ กะจะ16 โมงครับหรือ 18 นาฬิกาครับ กะไฟเริ่มเปิดกับความสวยงามกันมากครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่าเมื่อนี้มีกิจกรรมนะครับความสวยงามอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวพาไปดูครับอาจจะได้บ่ทั่วถึงนะครับว่า เป็นงานวงกว้างนะครับเขาจึงต้องแบบว่ารถกระไรต้องใช้วิธีการเดินนะครับกะมันนี้จะท้ายให้เบื้องส่วนครับว่าเป็นเขาเรียก เป็นน้ำจิ้มครับผมเดี๋ยวไปดูครับข้างในวัดพระรามและงาน สีวัดดวงซิมี่นะครับเดี๋ยวไปเลยครับ ครับ มาหอดจอดถึงครับนี่ครับอย่างที่บอกครับผมนี่ครับ งาน สีวัด 1วังครับโอ้ข้างหน้าครับนี่ครับข้างหน้า ข้างล่าหนาวัดพระรามครับนี่ครับนี่ขายของครับโอ้ครับ ว้าวครับ โอ้ครับ อย่าพลาดนะครับ วันนี้วันแรกครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับเดี๋ยว ไปดื่มด่ำข้างในครับนี่ครับรถเริ่มติดแล้วครับ ผู้คนหลั่งไหลมาเยอะมากครับนี่ครับรถเริ่มติดแล้วครับ ตรงมาได้แล้วครับ คำเตือนนะครับถ้ามาช้ารถหาที่จอดยากครับ คนเริ่มเยอะครับนี่แค่ใน6 โมงแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ ครับซื้อตัวเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ
ซื้อบัตรก่อนเข้าชมนะครับท่านละ10 บาท
ครับครับเข้ามาข้างในแล้วครับโอ้ครับนี่ครับ ใครเห็นที่ขายของเนี่ยก็น่าเดินเข้ามาแล้วครับโอ้ครับ เอาจังหน่อยไหมครับ เดี๋ยวดูครับมี2เลนครับ นู่นครับในวัดพระรามครับ เดี๋ยวเราท่านได้ไปโซนนั้นกับเดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดครับว่ามีอย่าง นาดูนะครับ เดี๋ยวครับ ไปครับโอ้ครับ
มะนาวอร่อยค่ะ
นี่ครับโอ้ครับมีขายของกินแล้วก็ ขาย อธิบายไม่ถูกครับ ต้องมาดูครับเพราะว่า ก็เป็นเหมือนงานวัดนะครับ
ยำแหนมไหมคะ
นี่คืองานวัดครับ
แหนมเห็ดจ้า ยำปลานิล
ของกินครับ นี่ยังไม่ทัน6 โมง นี่ครับจะ6 โมงแล้วครับคนเริ่มมาแล้วครับไฟเริ่มเปิดแล้วครับคนสวยงามเริ่มมาแล้วครับ
พี่เข้ามาเขาเก็บตังค์ไหม เขาเก็บค่าผ่านทางมาไหม
ครับ ลุยต่อครับลุยต่อ เดี๋ยวหาของกินครับ ครับเจอแล้วครับของกินนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับบัวลอยเอาถ้วยนะครับไม่ใส่ไข่ครับ
ครับ
แล้วกินบัวลอยครับ น่ากินครับ
เอาปกตินะครับพี่ไม่เอาเพิ่มเครื่องนะ
ครับผมแม่ครับ
25 บาท บัวลอยกะทิสดสั่งได้เลยนะครับบัวลอยไข่หวานทางนี้เลย
บัวลอยไหมจ๊ะ
25 บาทครับ
จ้ะขอบคุณค่ะพี่ นอนนะคะ
โอ้ครับ โอ้ครับได้บัวลอยมาครับ ครับมาส่วนนี้ครับ
หรือเอาข้าวผัดที่จะทำเมนูอะไร
เดี๋ยวไปเลยครับ โอ้ครับเดี๋ยวบัวลอยเดี๋ยวโอ้ตัวนี้ก็สวยครับ สวยครับตัวนี้ครับสวยครับ ครับนี่ครับโอ้ครับเข้าได้บัวลอยมา โอ้ครับ โอ้ครับ อันนี้แบบนี้25 บาทครับแต่ว่า ถ้าใส่ไข่ก็ใหญ่ไข่อย่างนึงครับเดี๋ยวโอ้ โอ้ครับ โอ้นี่บัวลอยครับบัวลอย ห่อนบ่ครับ ห่อนบ่ครับห่อนบ่ ห่อนไม่บานกันครับ รสชาติดีครับที่เป็นบอกว่าบัวลอยสดครับ หอมกะทิ กะทิมะพร้าวหอมดีครับ ใครที่มาครับอะไรที่ยังไม่ทันมางานที่ วัดพระรามครับวัดพระรามครับ หรือว่า ใครไปวัดอื่นกันครับมีให้เที่ยวอยู่4 วัด ในโซนนี้มี3 วัดกัน1วังครับแนะนำครับ มาเที่ยวครับอากาศ เย็นสบายกำลังเย็นสบายครับเนี่ยครับ เนี่ยท่านใน6 โมงครับอากาศกำลังเย็นสบาย ติดพันแล้วครับกำลังอร่อยครับ ขออนุญาตสดกันครับโอ้ครับ ครับบรรยากาศครับ เดี๋ยวเดินดูเลยครับ
ต้นไม้มันก็สวยเลยมีไฟ
โอ้ครับคนเยอะมากครับ คือว่าดู น้ำจิ้มครับดูแค่ของกินไปก่อนครับเดี๋ยวถ้าเดินดูไปเลยครับ หาดูของกินครับ นี่อะไรนี่นี่นะปอเปี๊ยะสดครับ
ก็ตะก้อนอ่ะเขาให้หลงก็เลยเดินมาแล้ว
หาน้ำกินครับ อ๋อเห็นน้ำครับเห็นน้ำด้วยน่ากินครับ เอาน้ำกระเจี๊ยบครับน้ำกระเจี๊ยบ เขาอยากกินน้ำครับ ครับโอ้ขังโอ้ครับข้างเป็นร้านลูกชิ้นครับโอ้ลูกชิ้นครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวเรือครับ สนามโอ้ครับ หลอดหยิบเองใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ แค่น่ากันน่ารักยิบหลอดนะครับ ครับฝั่งนี้ครับเป็นนาสำหรับที่ให้นั่งกินครับเป็นแคร่ครับ ว้าวครับข้างในเริ่มแสงสีเสียงเริ่มแล้วครับ ฝั่งนี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติครับ กำลังหาแนวกินครับ อะไรเอ่ยครับ วัดไทยกระทงทองโอ้ครับเหมือนเสียงมันหอยทอดครับ บรรยากาศงานวัดที่แบบ ดูคลาสสิกมากครับ หน้าเวที ยังทันได้เริ่มเลยครับแต่ว่าเป็นนี่ครับนั่นครับเวทีกลางครับยังทันเริ่มครับ เวทีกลางให้เริ่มครับ สวยๆครับเดี๋ยวเราจะเจาะไปเลยครับเดี๋ยว จะพาไปดูว่าส่วนไหนส่วนไหนครับ ครับมาถึงแล้วครับงานครับ ครับดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศครับ คลิปแรกนี้ให้ดูบรรยากาศโดยรอบไปกันครับว่าจะมีอย่างครับ เป็นได้ครับงานครับ นี่แค่เป็นน้ำจิ้มครับเดี๋ยวเราจะพา ไปดูครับว่า เข้าไปนู่นในวัดครับว่าไฟตอนคืนสวยงามไหมครับ แล้วทุกอย่างที่จัดงานวันนี้จะเป็นยังไงครับอย่างที่บอกครับ งานวัดครับมีทีมงานวัดครับไปลงทีมนะครับคือเป็นงานวัดเลยครับ แล้วก็มีขายของกินครับโอ้ เตรียมตังครับเตรียมตังมาซื้อของกินเลยครับ ของกินไม่ไหม้สดๆครับโมเมนต์ใส่ถุงแบบว่าใส่ถุงว่างขายครับอันนี้ของกินจากมอครับ แนะนำครับมาเที่ยวงานสี่วัด1วังครับนี่ครับตรงนี้ครับวัดพระรามครับข้างๆเป็นวัด มาธาตุฝั่งนู้นเป็นวัดราชบุรณะครับ แล้วก็เลื่อไปต่อวังครับ สำหรับเฮาที่อยู่ส่วนวัดพระรามก็จะพาดูไปเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับ ไปครับ